เปิดแล้ว
มาทานข้าวกันนะคะ ข้าวเช้าอ่ะมาทานข้าวกันวันนี้เราจะมีปลาทูทอด นี่ปลาทูทอดเป็นตาแซ่บบ่นี่ส้มผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยนนะคะ <laughs> น้ำพริกปลาทู อันนี้อย่างหัว อยู่ใกล้เขื่อนค่ะอันนั้น มกหมอนะมกหมอปลาซิวค่ะ มกหมอปลาซิวเราก็กินกับผักนะคะ อันนี้นะคะนี่วุ้น มะพร้าวอ่อนเฮ็ดเองเฮ็ดเอง ค่ะมากินข้าวน้ำกัน ลงมือ แซ่บ กินมือ อืมป่นปลาทูใส่ปลาแดกแซ่บหลาย อันนี้ยอดผักติ้ว
ให้เห็นกับเขานะ
ยอดผักติ้วค่ะ มื้อนี้บ่ได้ทอดอันมื้อนี้บ่ได้ถ่ายให้เห็นตอนทอดปลาทู ปลาทูทอดแซ่บๆปลาทูน้อยๆทอดกรอบๆ ทักทายแน่ ไปบ่ายน้ำมาเมื่อเช้า อยู่สระใหญ่ อืม แมงวันอย่าเผายาคนกินก่อน กระถินริมรั้ว ของมักสมัยน้อยๆเลยถินนะถ้ามีป่นก็ต้องไปเก็บผักกระถิน แต่สมัยก่อนนะมันแรงเนาะอยู่บ้านเฮานั้นแรงแรง ผักกระถินก็หากินยาก หุงข้าวแล้วตำป่นแล้วก็ต้องไปเก็บผักกระถิน มาเชิญ กินข้าวน้ำกันทักทายแหน่ ทักทายท่านผู้ชมแหน่
อืม
<laughs>
กินข้าวเด้อ
ยืดยืดยืด เรียกเห็นกับข้าวอยู่บ่ อืมอืม
หึ
เรียกเห็นกับข้าวอยู่บ่
บ่เห็นไปไหนนะ
อืม
ยับเข้ามาอีก
ลุกไปบ่ว่า หมกปลาซิวใส่